สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะแนะนำการใช้งาน Microsoft Teams นะครับ โดยใช้ Desktop App นะครับหรือว่าโปรแกรมที่ติดตั้งในเครื่องนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งโปรแกรม Microsoft Team เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไปที่ Start แล้วก็ค้นหา Microsoft Team นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าต้อนรับนะครับ ก็จะ ให้คุณครูเช็คนะครับ ว่าถ้าเกิดกรณีที่ อันนี้กรณีที่เราเคยใช้อีเมลนะครับล็อกอินเข้าสู่ระบบแล้วก็จะจำให้นะครับ จะยกตัวอย่างกรณีที่ยังไม่เคยลง ใช้อีเมลลงทะเบียน เข้าใช้งานทีมมาก่อนนะครับ เขาก็จะให้เรา ลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ ป้อนอีเมลนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ นะครับ ถ้าไม่เคยเนี่ยเขาจะให้ป้อนอีเมลแล้วก็ป้อนรหัสผ่านนะครับ แต่ถ้าเป็น อีเมลที่เคยล็อกอินอยู่ใน เครื่องนี้แล้วนะครับเขาก็จะจำไว้ ก็สามารถที่จะ เข้าสู่ Microsoft Team มาได้เลยนะครับ ทีนี้เข้ามาแล้วนะครับ คุณครูคลิกที่ทีมตรงนี้เนาะ คุณครูก็จะเห็น ทีมที่เราเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นสมาชิกอยู่ตรงนี้นะครับ กรณีที่คุณครูยังไม่เคย มีทีมเป็นของตัวเองไม่เคยสร้างแล้วก็ไม่เคยเป็นสมาชิกเลยนะครับ คุณครูต้อง สร้างหรือว่าเข้าร่วมทีมนะครับ โดยไปที่ ปุ่มเข้าร่วมหรือสร้างทีมนะครับ ทีนี้นะครับ กรณีที่คุณครูต้องการเข้าร่วมทีมนะครับเนี่ยกรณีสร้างเนี่ย โอกาสนี้ยังไม่อธิบายก่อนเนาะ ในส่วนของการเข้าร่วมทีมด้วยรหัสนะครับ คุณครูต้องได้ รหัสมาจากเจ้าของทีม หรือว่าห้องประชุมหรือว่า กลุ่มของคุณครูนะฮะอันนี้ตัวอย่างเนาะตัวอย่างนี้ได้รหัสมาแล้ว ป้อนรหัสเข้าไปนะครับ แล้วก็กดที่เข้าร่วมทีม อ่าก็จะเห็นว่า ตอนนี้เรามาอยู่ในทีม ที่เราป้อนรหัสไปเมื่อกี้เรียบร้อยก็จะเห็นว่าชื่ออะไรนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างเราก็ร่วมกิจกรรมกับกับทีมนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้า คุณครูเข้ามาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าต้องการกลับไปที่หน้าทีมว่าจะเข้าไป อย่างห้องทีมใดอย่างนี้ครับ ก็คลิกที่ทีมอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็คลิกที่ทีมที่ต้องการ ครับ